พี่ วันนี้ผมขอแก้หน่อยนะ สู้ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าใจสู้อ่ะครับเออ อ่า โอ้โหพี่วิวแม่งก็เหลี่ยมเหมือนกันดีกว่า ไม่ได้แบบนิ่มเลยว่ะไม่ได้หัวกลมเลยหัวเหลี่ยมเหมือนกันเลย
ฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้มีช่องช้างซิ่งอีกแล้ว วันนี้เราก็จะไปกันเขื่อนหินแห่นะเฮ้ย พี่ วันนี้ผมขอแก้หน่อยนะ
ได้เสมอครับ
ผมจะแก้หรือว่าจะโดนฝังนี่หรือว่าพี่จะแดกฝังนี่
โซ่ไฟเหลียวกันครับ
โอ้โห ดู ตายละ เฮ้ เอาเรื่องโกฟิว เดี๋ยวเดี๋ยวดูสองคันนี้ใส่กัน ไปเลยเจ้าโอ้โห หกสิบมาขามร้องปาดปาดเดี๋ยวดูทุกคนวันนี้เรามาขอแก้มือกับ 53 ทรงเซงพี่วิวหน่อย ว่าเราจะไหวหรือเปล่า ตอนนี้เราก็ไล่เพิ่มนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเราจะไหวหรือเปล่าวันนั้นนี่คือแบบเราไม่ไหวนะแต่ว่ารถแกก็ไปทำมาใหม่เหมือนกันนะ ต้องลองว่ะ ต้องลองอ่ะครับเย้เด้อชูไฟชูไฟ <laughs> เอาแล้ว เฮ้ยเราจะสู้ได้ไหมวะเนี่ยต้องลองว่ะ เฮ้ยขอแก้หน่อยละกันพี่วันนี้นะ สู้ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าใจสู้อ่ะครับเออ วันนั้นโดนโดนโดนวันนั้นเราล้างท้ายวันนี้ขอขอลองท้ายก็ยังดีวะ ไม่ท้ายก็ลองท้ายก็ยังดีวะ ก็วันนี้เราจะไป นั่งเล่นกันที่เขื่อนหินแห่นะครับไปนั่งเล่นนั่งชิลกันนะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันนะครับ นี่ เฮ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะ แรงอยู่นะไม่ธรรมดานะ ก็รถแกมันเป็นทรงเชงทุกคนแล้วโซ่มันย่นเว้ยมันขึ้นเร็วเว้ยมันขึ้นแบบค่อนข้างที่จะปี๊ดปาด เราต้องรอดูท้าย เดี๋ยวดิเราขับหนึ่งร้อยยังหนาสามเพื่อนไม่ขัดอะครับ <laughs> อ้าว อะไรพี่อะไรพี่ อะไรพี่อะไรพี่ อะไรพี่ อ่าวันนี้โกวิวเจอวันนี้โกวิวเจอโกวิวไม่โกวิวมีลมเปล่าวะพี่ โอ้รถโกวิวด้วยโกรถพี่วิวตัดว่ะเฮีย ตะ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 เลยไอ้เฮียเราต้องเข้าลมก่อนว่ะ แล้วเราโดนว่ะเฮีย ไอ้ยางโดนอีกแล้วเหรอแต่วันนี้ถือว่าดีขึ้นแล้วรถเราอะแต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่วะ เดี๋ยวต้องรอท้ายกันดีรอท้ายพายุทำงานก่อน หรือว่ารถเราหมดแล้ววะ ขึ้นพร้อมกันแต่ท้ายโดนว่ะเฮ้ยเอ้ย เหมือนจะไปแต่ว่าก็โดนอ่ะหรือว่าแกได้ลมวะ หรือแกได้ลมวะ ไม่รู้อ่ะไอ้ช้างไม่ยอมขอทางโล่งๆก่อน ยาวๆ ใกล้ๆไอ้ช้างเขาไม่ไหวอ่ะ บ้านนี้หรือเปล่าหนองสะพังอ่ะ ไปกันครับทุกคนไปกันต่อตอนนี้ก็มีเพื่อนร่วมทางมาแล้วนะก็เป็น พี ซี เอ็กซ์ น้ำเงินกับ พี ซี เอ็กซ์ แดงสองคัน เดี๋ยวไปดูกัน สู้โกวิวไม่ได้ว่ะเฮ้ยเอ้ย หรือว่าพี่วิวเข้าหลุมวะรถพี่วิวไม่ตัดโคตรเร็วอ่ะทุกคนตอนเนี้ยแต่ว่าวันนั้นอ่ะวันก่อนที่แกมารถแกไม่ตัดนะเว้ย คือแบบยาวๆอ่ะแต่วันนี้รถแม่แกไม่ตัดโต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 เลยอ่ะก็บอกทุกคนคือมันช่วงเย็นแล้วนะตอนนี้ห้าโมงสี่หกนะจะหกโมงเย็นแล้ว รถมันก็ค่อนข้างเยอะนิดนึง อ่า พี่ไม่เปิดผมก็ไม่เปิดผมจะรอดูดลมแหม เฮ้ยเอ้ย <laughs> โอ้ขึ้นไม่ทันว่ะทุกคน รถโกวิวเขาไป modify มาใหม่ว่ะเฮีย สงสัยเราต้อง modify เพิ่มเหมือนกันว่ะ ถ้าเป็นรอบที่แล้วนี่โกโดนนะนี่ แต่ว่าที่รอบที่แล้วไกลกว่านี้ทุกคนคือแบบรถแกเดินฉีกเรื่อยๆฉีกเรื่อยๆแต่รอบนี้พอเข้าลมได้พอขึ้นขึ้นตามทันแต่ว่ามันต้องยาวกว่านี้ว่ะ แต่ว่ารถแกน่าจะตัดก่อนแกก็ยกเหมือนเดิมอ่ะเฮีย สู้สู้ยากว่ะสู้ทรงเชงยากว่ะเฮีย ขายขายไปซื้อชงเชงซะบ้อดิ อ่าไปใส่เติมมันใหญ่กว่าก่อนเนาะ อ่าไปใส่เติมมันใหญ่กว่าก่อนเนาะมันก็เลยขืนแห้งตัดไว้เนาะ โอ้โห ไปแล้วจู อ้าว อ้าว พี่ก็รีบยกเกิน ไอ้โกงโกงโกง พี่ก็รีบยกเกิน โอ้โห แล้วไอ้ช้างยังไม่ทันได้เดินเลยอ่ะ โกงเกินโกงเกิน โอ้โหพี่วิวแม่งก็เหลี่ยมเหมือนกันนี่หว่า ไม่ได้แบบนิ่มเลยว่ะไม่ได้หัวกลมเลยหัวเหลี่ยมเหมือนกันเลย
อะไรอ่ะพอแล้วพอแล้ว
อ๋อพอเหรอ โอ้พี่เอายาวๆกว่านี้ได้ไหมอ่ะมันมาทัน โอ้โคตรเหลี่ยมอ่ะโคตรเหลี่ยม มาดิพี่ภูมิผมสู้มาพี่ มาพี่มา มา เอ้ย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  เมื่อกี้นี่ร้อยยี่สิบกว่าแล้วนะครับทุกคน แบบแค่บิดแป๊บเดียวแป๊บแป๊บ อ้าว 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 เออแกรู้ทันอ่ะแกรู้ทันอ่ะ แกรู้ทันอ่ะโอ้ ตอนนี้เราก็จะถึงเขื่อนหินแห่แล้วนะครับทุกคน เยโด ไอ้กอมแม็กโดดนอนไปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับว่าเป็นไง นี่นะครับก็คือบรรยากาศของเขื่อนหินแห่นะครับ นี่เย็ด <laughs> เย็ดเด็กน้อยไม่คนไตนะ นี่นะครับ บรรยากาศเขื่อนหินแห่ก็จะประมาณนี้นะครับ ลมเย็นๆชิลๆน่านั่งเล่นนะครับ โคตรดีโคตรชิลอ่ะ จับจัดบอกเลย โอ้โห ฮะ โอ้ย เห็นปะแบบลมเย็นนั่งชิลมากเลยนะครับที่นี่ ก็อย่ามาหาแข่งรถกันที่นี่นะ ถ้าจะแข่งก็แข่งที่อื่นแล้วกันเนาะ โอ้โห พี่นี่แบบไม่ธรรมดานะ ผมนึกว่าจะหัวกลมๆนี่แหละได้หัวเหลี่ยมเตอะเลยนึกว่าเพชรว่ะ
อะไร
พี่นี่หัวเหลี่ยมเตอะเลย
มันบ่ได้เขาก็ต้องแบบหา ข้อมูลใหม่ก็ต้อง
โอ้โห โอเคทุกคน